ศีอะไรนะฮะ
ราศีสิงห์ค่ะ
เอาราศีสิงห์ท่านที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนเป็นยังไงฮะปีนี้
ค่ะ โอ้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องพูดถึงในช่วงที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่ง
อืม
คือชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนกับคนที่ปิดทองหลังพระค่ะ
ครับ
เหมือนกับทำดีแต่ว่าไม่มีใครเห็นหรือว่าเขาขยันมาเยอะนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ถึงจุดที่ร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่สักนิดหนึ่ง
อืม
มันเหมือนกับมีอะไรมาขวางกั้น มันเหมือนกับมันมีเส้นบางๆ
อืม
มาขวางชีวิตเขาอยู่
ครับ
แต่ว่าในช่วงปี 2569อะค่ะ แนวโน้มชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นเยอะมาก
ดีขึ้นเยอะด้วยเหรอ
ดีขึ้นเยอะมากคือจุดตัดดวงชะตาของเขาเนี่ยก็คืออยู่ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์
เพราะอะไรอ่ะ อ่า
ค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาเจออิทธิพลของดาวเสาร์
ครับ
ที่เล็งดวงชะตาเขาอยู่ก็เลยทำให้แบบอึดอัดใจทำอะไรมันก็ช้าไปหมดต้องรอเวลานะคะแต่พอเข้าสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเสาร์มีการโยกย้ายราศีอะค่ะเตรียมเฮได้เลย
อืม ครับ เพราะเขาจะเสาจะออกจากราศีสิงห์เนี่ยเหรอ
ใช่คือไม่เล็งดวงชะตาเขาแล้วก็จะเคลื่อนไป
อ่า
ชีวิตเขาเนี่ยก็คือจะดีขึ้นเขาเรียกว่าดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกเลยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเคราะห์โศกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินค่ะ
อืมแล้วเสาก็จะไปนานไหมเขาจะออกไปนานแบบเมื่อจะกลับมาเร็วๆไหมหรือว่าไปนานเลย
แสดงว่ากลัวใช่ไหม <laughs> กลัวกลับมาค่ะคือดาวเสาร์เนี่ยค่ะเป็นดาวที่เวลาเคลื่อนไปทีเนี่ยก็คือเขาจะใช้เวลานานประมาณ2
กลัวกลัว ครับ
ปีครึ่ง
อ่า
ยาวเลยไปแล้วก็ไปเลยค่ะ
อ่า2 ปีครึ่งอ่ะ
ยาวยาวยาวนะคะก็คือเรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์นะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพวกดวงกระเป๋าเงินรั่ว
<laughs> ครับ อืม
เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะแต่ว่าหลังจากนี้ไปชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ
ครับ อืมมีโอกาสจะได้รายได้ใหม่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชาวราศีสิงห์ก็น่าจะอุ่นใจขึ้นนะฮะ
ค่ะ
การทำบุญเสริมดวงต้องทำยังไงดีครับ
ค่ะแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะการเติมน้ำมันตะเกียงการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดอันนี้ดีมากค่ะ
อืม ครับ มีสีมงคลกับเลขมงคล
ค่ะ
ใช่ไหม
สีมงคลก็คือเป็นโทนสีแดง
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขมงคลก็คือเลข1ค่ะ
อืมคือสีมงคลจำเป็นไหมว่าต้องแบบ มันจะอยู่ส่วนไหนในของร่างกายหรือว่ามันจะต้องไปอยู่อะไรตรงไหนมันต้องแต่งตัวสีแดงทุกวันหรืออะไรยังไงหรือแบบไหนยังไง
จะเป็นคนละอย่างกับในเรื่องของสีมงคลจรนะคะสีมงคลจรเนี่ยก็คือแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่นี่ก็คือสีมงคลที่เป็นประจำดวงชะตาของเขาเพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะเขาอาจจะหาของที่แบบว่าอยู่ใกล้ตัวเป็นโทนสีแดงก็ได้เช่นเคสโทรศัพท์สีแดง
อืม ครับ ทั้งปี อืม
การตั้งหน้าจอโทรศัพท์ให้เป็นสีแดง
ครับ
ใช่ค่ะให้มีอะไรที่เป็นสีแดงอยู่กับตัวเราอันนี้จะดีมาก
อ่าเลขมงคลก็แบบเหมือนกันเป็นทั้งปีเป็นประจำทั้งปีราศีสิงห์คือเลขหนึ่ง
เป็นเลขหนึ่งใช่ ค่ะ
คือถ้ามีอยู่แล้วก็ดีไปถ้าไม่มีก็ลองไปหามา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ